สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางอ่าฮานอยเนาะจ้าวันที่สิบสี่เดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกกับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยเนาะจ้าสำหรับวันที่สิบสี่มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารเนาะจ้าวันแห่งความรักกันเลยทีเดียวเนาะอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่สิบสามกันก่อนเนาะจ้าสำหรับแนวทางฮานอยจ้า สำหรับผลของวันที่สิบสามเนาะจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่าเห็น อ่า แนวทางตัวเลขของแอดจอยเตรียมหน้ากระดาษจังซี่อันนี้บ่ต้องตกใจเนาะจ้ะเพราะว่าอันนี้แอดจอยให้แยกน้อยเนาะจ้ะอันนี้แอดจอยก็ต้องอธิบายไว้ก่อนเนาะจ้ะ สำหรับน้อยเฉพาะกิจมื้อนี้แอดจอยให้เด่นรูดอยู่ที่เก้ากับแปดผล บน แปดศูนย์หกรูดไปเนาะจ้ะแปดเด่นแปดรูดแปดของเฮาเนาะจ้ะหน่วยเฉพาะกิจนี่เข้าเด่นวิ่งรูดเนาะจ้ะมาอยู่ในหลักร้อยเนาะสำหรับเด่นแปดรูดแปดเนาะจ้ะบนหน่วยเฉพาะกิจจ้ะสองตัวล่างออกเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเข้ากันไปตรงตรง เก้าเจ็ดเนาะหน่วยเฉพาะกิจล่างจ้าเด่นเก้ารูดเก้าของเฮามาจ้าสำหรับหน่วยพิเศษของเฮาเนาะจ้ะหน่วยพิเศษของเฮานี่ เจ็ดกับหกรูดพ้นหกสามสองสองสามรูดไปเนาะจ้าสำหรับเด่นหกรูดหกหน่วยพิเศษของเฮาก็มาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้าสำหรับหน่วยพิเศษรูดไปจ้าสำหรับหน่วยปกติจะเก้า หนึ่งหกหนึ่งหกนี่เข้ากันไปตัวเน้นเต็มเต็มตรงตรงหนึ่งหกหน่วยปกติเนาะจ้าบนจ้าเด่นหนึ่งรูดหนึ่งมาจ้า ล่างออก เจ็ดสอง เจ็ดสองนี่เข้าไปที่สองเจ็ดเด้อจ้าหน่วยสำหรับหน่วยปกติ เด้งๆกันเลยทีเดียวนะจ้าบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะหน่วยเฉพาะกิจนี่ถือว่าปังเนาะจ้าเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้าหนึ่งหกเจ็ดสองสองเจ็ดเด่นสองรูดสองของเฮามาจ้าสำหรับหน่วยปกติ สำหรับหน่วย วี ไอ พี ของเฮาเนาะจ้า แปดเจ็ดรูดผลบน ห้าแปดห้าแปดแอดจอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าเด่นแปดรูดแปดของเฮามาสำหรับสายรูดของเฮาหน่วย วี ไอ พี เนาะจ้าห้าแปดแปดห้าบนจ้าล่างศูนย์สี่รูดไปเนาะจ้าสำหรับผลสรุปฮานอยของวันที่สิบสามมื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ ถือว่าได้เฮได้กรีดได้โดดกันไปเนาะจ้าก็ยินดีกับคนที่ตามเนาะจ้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่สิบสี่กันเลยจ้า สำหรับแนวทางฮานอยของวันที่สิบสี่มื้อนี้ก็ตามลุ้นกันต่อเนาะจ้าว่าแนวทางสิปังหรือบ่ปังเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าแนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดหมดในแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นอ่าแนวทางปังๆขนาดนี้เขามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าขอกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี นิดหนึ่งเนาะจ้าเบิ่งโฆษณาให้แอดจอยด้วยเนาะหัวคลิปท้ายคลิปเนาะจ้าก็ฝากไว้นิดหนึ่งเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับน้อยเฉพาะกิจมื้อนี้เด่นรูดอยู่ที่สาม สอง มื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลอยู่สองสอง ติดเบิ้ลน้อยเฉพาะกิจกับน้อย วี ไอ พี เนาะจ้าสองน้อยนี่ก็ระวังเบิ้ลไว้เนาะ ถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็กันเบิ้ลได้เนาะจ้าเด่น สามรูดสามเฉพาะกิจมีสามศูนย์ สามเก้า สามห้า สามสี่ สามหนึ่ง สำหรับเด่นสองรูดสองมีสองศูนย์ สองเก้า สองห้า สองสี่ สองหนึ่ง น้อยพิเศษจ้ะน้อยพิเศษเด่นรูดอยู่ที่ศูนย์กับเก้า เด่นศูนย์รูดศูนย์มี ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม เด่นเก้ารูดเก้ามีเก้าห้า เก้าสี่ เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสามจ้า สำหรับน้อยปกติจ้าน้อยปกติเด่นรูดอยู่ที่ห้า และสี่ เด่นหารูดหามีหาสาม หาสอง ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ สำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่มีสี่สาม สี่สอง สี่หนึ่งจ้ะ สี่เก้า สี่ศูนย์ สำหรับน้อยสุดท้ายน้อย วี ไอ พี จ้าสองหนึ่ง สองส้นจ้าสองสองหนึ่งสองสองแล้วก็หนึ่ง อ่าสองชนกับน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้า สองน้อยนี่ติดเบิดเนาะ เด่นสองรูดสองมี สองศูนย์ สองเก้าตัวจอกะคือกันเนาะจ้าสองสาม สองห้า สองสี่ สำหรับเด่นหนึ่งรูดหนึ่งมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งสี่ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้น วี พี หนึ่งห้า หนึ่งสี่ สองสาม สองศูนย์ สี่สอง สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าสาม เก้าห้าหน่วยพิเศษเก้าสอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สองสี่ สองหนึ่งสำหรับเด่นสามรูดสามเฉพาะกิจสามห้า สามเก้าจ้า นี่คือฮานอยของวันที่สิบสี่มื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี่เนาะจ้า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า